สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูชมพู่นะคะก็จะมาเฉลยใบงานที่ 1.2 นะคะเรื่องทฤษฎีบทพิทาโกรัสนะคะที่ครูได้ให้เป็นการบ้านไปแล้วเนาะซึ่งใบงานนี้จริงๆแล้วก็จะมีความคล้ายคลึงกับใบงานที่ 1.1 ที่เราได้ทำไปแล้วนะคะ สำหรับใบงานนี้เนี่ยเขาก็จะให้นักเรียนเนี่ยหาความยาวของด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะซึ่งเขาจะกำหนดให้ด้าน C เนี่ยเป็นความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากแล้วก็ด้าน A กับด้าน B นะคะเป็นความยาวของด้านประกอบมุมฉากแต่ละข้อเนี่ยค่ะเขาก็จะให้ด้านมา2ด้านซึ่งจะให้หา A B หรือ C เนี่ยก็คือด้านที่หายไปเนี่ยก็แล้วแต่แต่ละข้อเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องวาดรูปและเอาด้านที่เขากำหนดให้ใส่ให้ถูกต้องนะคะเพื่อที่จะเป็นการตรวจสอบความเข้าใจของเราด้วยเนาะอย่างข้อ1นะคะข้อ1เขาจะให้ B กับ C มา C เนี่ยเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก ก็จะอยู่ตรงนี้ก็คือ C คือ10 B เนี่ยค่ะคือ8เพราะฉะนั้นเขาให้หาอะไรคะหา A ค่ะเราก็จะเขียนสมการความสัมพันธ์ได้ว่าจากสมการตัวตั้งต้นนะคะของทฤษฎีบทพิทาโกรัสเนี่ยก็จะได้ว่า C กำลังสองเท่ากับอะไรคะ A กำลังสองบวก B กำลังสองอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราทุกคนเป็นไง ต้องจำได้แล้วนะคะเราจะใช้สมการเนี้ย ในทุกๆข้อเลยของทั้งบทนี้นะคะส่วนอันนี้เนี่ยครูจะเขียนเป็นสมการความสัมพันธ์เลยเนาะก็จะได้ว่า C คือ10ค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยคือด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือจะเป็น10กำลังสองเท่ากับอะไรคะนักเรียน a กำลังสองบวก8กำลังสองค่ะเพราะฉะนั้น10กำลังสองได้100เท่ากับ a กำลังสองบวก8 8 64ค่ะก็ย้าย64มาลบค่ะ ก็จะได้100ลบ64เท่ากับ a กำลังสองนะคะ100ลบ64เหลือ36ค่ะเพราะฉะนั้น36เท่ากับ a กำลังสอง a เดียวค่ะอะไรที่คูณกัน2ตัวและเป็นเลขเหมือนกันด้วยได้36นั่นก็คือ6นั่นเอง เป็นไงคะผ่านไปข้อแรกง่ายมากถูกไหมต่อไปข้อ2นะคะ ข้อ2เนี่ยก็คือเขาให้ด้าน A กับด้าน B เรามาด้าน A คือ9ค่ะ ด้าน B คือ12ให้หาด้าน C คือด้านตรงข้ามมุมฉากแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้นะคะเขียนสมการความสัมพันธ์ได้ว่า c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองคือ9กำลังสองบวก b กำลังสองคือ12กำลังสองเพราะฉะนั้น c กำลังสองได้9 9 81บวก12 12เป็น144ค่ะ บวกกันนะคะ c กำลังสองได้225อะไรคูณกัน2ตัวได้225นั่นก็คือ15นั่นเองเพราะฉะนั้น c เดียวเท่ากับ15ค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ3และข้อ4อันดับแรกนะคะเราก็จะวาดรูปสามเหลี่ยมกันก่อนเนาะ โอเคครูจะวาดไว้ในทุกๆข้อเลยนะคะ ก็ วาดขนาดเท่าไหนก็ได้นะคะก็คือไม่ต้องใหญ่มากเนาะให้เราสามารถใส่พวก ด้านได้ก็พอนะคะ ค่ะอันนี้นะคะก็จะได้ว่า ข้อ3เนี่ยเขาให้ด้านมาก็คือให้ A กับ C C คือด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ25นะคะตรงข้ามมุมฉาก A คือตรงนี้7แล้วก็ให้หา B ค่ะเพราะฉะนั้นสมการความสัมพันธ์นะคะเราก็จะเขียนได้ว่า c กำลังสองก็คือ25ยกกำลังสองเท่ากับอะไรคะ a กำลังสองก็คือ7กำลังสองบวก b กำลังสองค่ะ25คูณ25ได้625เท่ากับ7คูณ7ได้49ค่ะ บวกกับ b กำลังสองเพราะฉะนั้นย้าย49มาลบได้625ลบด้วย49เท่ากับ b กำลังสองค่ะเพราะฉะนั้น b กำลังสองก็คือผลลบของ625กับ49นั่นก็คือ576อะไรที่คูณกัน2ตัวได้576นั่นก็คือ อะไรคะคือเจอมาหลายครั้งแหละอันเนี้ย24 b เดียวได้24ค่ะ ต่อไปข้อ4ค่ะ ให้ b กับ c มา c คือด้านตรงข้ามมุมฉากได้34ค่ะทีนี้ b ค่ะได้30แล้วก็ ให้หา a ค่ะตัวนี้สามารถเขียนสมการความสัมพันธ์ได้ว่า c กำลังสองก็คือ34กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวกกับ b คือ30กำลังสอง34กำลังสองนะคะก็จะได้1156เท่ากับ a กำลังสองบวก30กำลังสองได้900ทีนี้ย้ายมาลบค่ะ1156ลบด้วย900ค่ะเท่ากับ a กำลังสองเพราะฉะนั้น2ตัวนี้ลบกันได้ 256 เท่ากับ a กำลังสอง a เลขคุ้นๆไหม256 นะคะ นั่นก็คือ 16 คูณกัน 2 ตัว เพราะฉะนั้น a เดียวได้ 16 ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ 5 ข้อ 5 เขาให้ c มาค่ะกับ b ก็ c คือด้านตรงข้ามมุมฉากก็จะได้ 25 b ก็คือ 9 เพราะฉะนั้นให้หา a นะคะ เราสามารถเขียนสมการความสัมพันธ์ได้ว่า c กำลังสองก็คือ 25 ยกกำลังสองค่ะ เท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองก็คือ 9 กำลังสอง 25 ยกกำลังสองคือ 25 คูณ 25 ได้ 625 เท่ากับ a กำลังสองบวกกับ 9 คูณ 9 ได้ 81 เพราะฉะนั้นย้ายมาลบค่ะ 625 ลบ 81 เท่ากับ a กำลังสอง 625 ลบ 81 ได้ 544 เท่ากับ a กำลังสอง ทีนี้อะค่ะถ้าเกิดสมมติว่าเราลองนึกดูนะคะ 544 เนี่ยไม่สามารถถอดรากได้ ทีนี้ครูขออนุญาตทด ถ้าเกิดสมมติว่า 544 เราไม่สามารถถอดรากได้ เราลองมาแยกตัวประกอบแบบก้างปลาดูนะคะ ก็คือแม่2ก่อน ตัวเบสิกสุดเลยแม่2 เอาแม่2หาร 2 2 2 เป็น 4 ถูกไหมคะ ทด 1 2 7 14 2 2 เป็น 4 ได้ 272 จากนั้นแยกต่อค่ะ เอาแม่2อีกค่ะ 2 1 เป็น 2 2 3 เป็น 6 ถูกไหมคะ 2 6 12 แยกต่อค่ะ 2 6 12 2 8 16 แยกต่อค่ะ 2 3 เป็น 6 2 4 เป็น 8 ถูกไหมคะ ก็สามารถแยกต่อได้ค่ะ 2 1 เป็น 2 2 7 14 ตรงนี้อะค่ะ เราไม่สามารถแยกได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลยสามารถสรุปได้ว่า ตัว 544 อะค่ะ 544 มันคือ 2 คูณ 2 คูณ 2 กี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 5 คูณ 2 แล้วก็คูณ 2 แล้วก็คูณ 17 นะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะถอดราก คือถ้าเป็นในกรณีเนี้ย มันไม่สามารถถอดออกมาเป็นจำนวนเต็มได้ คุณครูก็จะใส่รากที่2ทั้งสองข้างของสมการ โอเคไหมคะ ใส่รากที่2ของทั้งสองข้างของสมการเกิดอะไรขึ้น อะไรก็ตามที่ยกกำลังสองและอยู่ในรากที่2เขาจะสามารถหลุดออกมานอกรากได้ เพราะฉะนั้น a กำลังสองของครูนะคะ ก็สามารถที่จะหลุดออกมานอกรากได้เหลือ a เดียวค่ะ โอเคไหม แต่ 544 แล้วก็มาดูตรงนี้ ต้องเป็นตัวที่ยกกำลังสองถึงจะหลุดออกมานอกราก เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร เราลองจับคู่ค่ะ เนี่ยหลุดออกมาได้1ตัว เนี่ยหลุดออกมานอกรากได้อีก1ตัว เพราะฉะนั้นจะมี2ทั้งหมด2ตัวนะคะ ที่หลุดออกมานอกรากได้คือ2คูณกับ2แล้วข้างในเนี่ยค่ะ มันก็คือตัวที่ยังติดรากที่2อยู่ก็คือ2คูณ7 2คูณ17ได้34เพราะฉะนั้นถ้ามันถอดรากไม่ได้นะคะ ก็ให้ใช้วิธีลองแยกก้างปลาดู แล้วก็หาตัวที่สามารถออกมานอกรากได้ คือถ้าจะตอบแบบติดรากที่2ก็ได้นะคะ เพราะว่ายังไงถ้าเกิดสมมติว่าหนู กดเครื่องคิดเลขเนี่ยมันอาจจะออกมาเป็นทศนิยมก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้มาเสนอวิธีการที่จะตอบแบบ อยู่ในจำนวนที่ติดรากอยู่นะคะ ก็จะได้เป็น2คูณ2เนี่ยค่ะได้4แล้วยังติดตัวนี้ค่ะคูณกับรากที่2ของ34อยู่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ a เท่ากับ4รากที่2ของ34ค่ะ ต่อไปข้อ6นะคะ เขาให้ a กับให้ b มาแปลว่าให้ด้านประกอบมุมฉาก มาทั้ง2อันเลยค่ะ เพราะฉะนั้น a เท่ากับ12 b เท่ากับ35ให้หา c ค่ะ ก็จะได้ว่า c กำลังสองเท่ากับอะไรลูก12กำลังสองบวก35กำลังสองซึ่ง12กำลังสองได้144ค่ะ35กำลังสองนะคะ35กำลังสองเนี่ย ก็จะได้1225เด็กๆบางคนอาจจะบอกว่าทำไมคุณครูถึงคิดเร็วจัง ถ้าเกิดเป็นเลขอะไรที่มันลงท้ายด้วย5แล้วเหมือนกันยกกำลังสองเนี่ยส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่เลยเขาจะมีวิธีคิดก็คือ วิธีคิดของเราคืออะไรเดี๋ยวขออนุญาต ลบตัวนี้ก่อน วิธีคิดนะคะในการที่จะ ถอดรากไม่ใช่สิ หาตัว หาเลขยกกำลังสอง ของจำนวน ที่ลงท้ายด้วย5ค่ะ ทำยังไง อย่างอันเนี้ย35คูณ35 35กำลังสองคือ35คูณกับ35เพราะฉะนั้น ให้ใส่25ไว้ข้างหลังก่อนค่ะ เนี่ยค่ะมันลงท้ายด้วย5กับ5เนาะให้ใส่2 5ไว้ข้างหลังและจากนั้นทำยังไงดูตัวหน้าค่ะ ตัวเนี้ยมันจะเกิดจากตัวหน้าคือ ตัวเดิมคือ3คูณกับจำนวนที่ บวกจากตัวมันเองเพิ่มอีก1ก็คืออะไรคะ3บวก1ก็ได้4เนี่ยค่ะตำแหน่งเนี้ยที่จะใส่ปุ๊บ เพราะฉะนั้น3คูณ4ได้อะไรลูก3คูณ4ได้12ค่ะก็ใส่1 2แล้วเราใส่2 5ไว้ตั้งแต่แรกใช่ไหมคะก็กลายเป็น2 5แบบนี้ค่ะ หรือลองยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งตัวอย่างเผื่อใครจะนำไปใช้นี่ใช้ได้จริงๆนะ ถ้าเกิดเป็น95กำลัง2เนี่ยมันคือ95คูณ95ใช่ไหมอันดับแรกครูบอกว่าทำไงคะ ให้ใส่25ไว้ก่อนแล้ว9ให้บวก1แล้วก็คูณกับตัวมันเอง9บวก1ได้10ถูกไหมคะคูณกับตัวมันเองคือ9 90 9คูณ10ได้90เนี่ยก็ใส่ตรงนี้เลยได้9025เนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ได้นะคะตัวเนี้ย เอาไปใช้ได้เลย ใช้ในบทถัดไปก็ได้นะ ตัวเนี้ยค่ะ ใช้ได้เลยทีนี้มา ต่อข้อนี้ของเรานะคะ ก็จะได้ว่าตัวเนี้ยก็จะได้ c กำลังสองค่ะเท่ากับ2ตัวนี้บวกกันซึ่งบวกกันแล้วเป็นไงลูก ก็ค่อนข้างเยอะเนาะ ได้ 1,369 ซึ่ง 1,369 ก็ยังมีตัวที่สามารถที่จะถอดรากได้นะคะวิธีการหลายๆคนอาจจะคิดว่าคุณครูขามีวิธีการเดาตัวเลขให้มันใกล้เคียงไหมมีค่ะ อย่างเช่นตัวเนี้ยมัน1,369 เราอาจจะดูว่า ถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้30คือ30กำลังสองเนี่ยได้900ถูกไหมถ้า40กำลังสอง ได้ 1,600 แปลว่ามันจะต้องอยู่ระหว่าง30ถึง40นี่แหละ ใช่ไหมล่ะทีนี้เราก็มาดูตัวลงท้ายด้วย9อะไรบ้างที่มันคูณกันแล้วลงท้ายด้วย9มี7ค่ะ7 7 49ค่ะ3 3เป็น9ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าครูจะเดาจริงๆถ้าจะเดานะ ก็จะเดาไม่33ก็37มี2ตัว ทีนี้เราก็ไปเช็คได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็ดูว่าจะใช้33หรือ37ดีนี่ดูดิถ้า33มันใกล้เคียง900เนาะ แต่ถ้าเกิดเป็น37มันใกล้เคียง 1,600 คือมันห่างกันนิดเดียว อะไรที่ห่างกันน้อยกว่าเอาตัวนั้นแปลว่า37ค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจว่า c เดียวเนี่ยค่ะเท่ากับ37นั่นเองเป็นไงตอนนี้เราได้เทคนิค2อันแล้วนะคือเทคนิคการหาเลขยกกำลังของจำนวนที่ลงท้ายด้วย5นะคะกับ สังเกตดูว่าเราจะหาตัวที่มันถอดรากได้ใกล้เคียงเนี่ยหายังไงง่ายๆนะคะอันนี้ก็ผ่านไปแล้ว6ข้อ ซึ่ง6ข้อนี้จากที่นักเรียนทำแล้วส่งมาเนี่ยก็จะมีคนที่ติดอยู่ก็จะติดข้อ5นะคะซึ่งอาจจะเป็นจำนวนที่มันไม่สามารถถอดรากออกมาเป็นจำนวนเต็มได้ก็ไม่เป็นไรนะคะก็คืออาจจะตอบมาเป็นทศนิยมก็ได้ครูก็ให้ถูกหรือว่าจะลองดูเป็นวิธีนี้ก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ส่งมาก็ถูกนะ ทีนี้ต่อไปค่ะข้ออีก4ข้อเนาะข้อ7ข้อ8ข้อ9และข้อ10นะคะ ก็อาจจะติดกันอีกสักข้อหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรก็เลย จะมาทำคลิปให้ดูเนี่ยว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถคิดได้แบบไหนบ้างนะคะ ขออนุญาตวาดสามเหลี่ยมไว้ก่อน เด็กๆใครที่ไม่ได้วาดสามเหลี่ยมไว้นะคะก็ดูคลิปนี้ก็วาดตามคุณครูไปเลยก็ได้นะลูกวาดเพิ่มไปเลยนะคะ มาแล้ว ข้อ7นะ เนี่ยค่ะเขาให้ B กับ C มา C เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ63 B คือ16 A ไม่รู้ก็คือให้หา A เขียนสมการความสัมพันธ์ได้ว่า63กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก16กำลังสอง63กำลังสองเลขเยอะจังเลยลองเป็นตั้งคูณดูนะคะ63กำลังสองได้3,969จ้ะ ครูคูณมาแล้วนะอันนี้ก็ได้ a กำลังสองบวก16กำลังสองอันนี้เลขคุ้นเคย256อยากได้ a เดียวค่ะ ก็ได้ a กำลังสองย้ายมาลบจ้ะ3,969ลบ256เท่ากับ a กำลังสอง ลบกันแล้วเหลือ 3,713 ทีนี้จากข้อเมื่อกี้นะคะคือข้อ5เนาะจากข้อหน้าเมื่อกี้ครูบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นตัวเลขเยอะๆอย่างนี้เนาะเราก็อยากจะถอดรากให้ใส่เลยคะ รากที่2ทั้งสองข้างของสมการ ตัวนี้เป็นสมการเนาะทีนี้ถ้าเกิดเลข2เนี่ยยกอะไรก็ตามที่ยกกำลังสองเนี่ยค่ะ a ยกกำลังสองมันก็สามารถหลุดหรือว่าออกมานอกรากที่2ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ได้ a เดียวแต่ปัญหาอยู่ที่ว่า ตัวนี้ค่ะ 3,713 ไม่สามารถที่จะ แยกตัวประกอบได้เลยนะเพราะฉะนั้นเราก็ตอบติดรากไว้เลย ว่าได้รากที่2ของ 3,713 หรือใครจะกดมาเป็นทศนิยมก็ได้ นะคะเดี๋ยวคุณครูจะมีอีกคลิปหนึ่งที่จะเป็นพาถอดรากตัวนี้ค่ะที่มันเป็นทศนิยมเนาะก็จะมีเพิ่มให้สามารถติดตามได้นะคะในเพจคุณครูนะ Math for Fun by ครูชมพู่นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะข้อ8ก็ให้ด้าน A มาเป็น16ด้าน C มาเป็น34แล้วก็ให้หา B ค่ะเพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนสมการความสัมพันธ์ได้ว่า34กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองคือ16กำลังสองบวก B กำลังสองค่ะเพราะฉะนั้น34กำลังสองได้ 1,156 เท่ากับ16กำลังสองได้256บวก b กำลังสองย้ายมาลบค่ะ 1,156 ลบ256 เท่ากับ b กำลังสองเพราะฉะนั้นลบกันแล้วนะคะ2ตัวนี้ลบกันแล้วได้900อุ้ยเลขดีจังเลย อะไรคูณกัน2ตัวได้930ค่ะ เลขดีงามหาง่ายเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ b เท่ากับ30ข้อ9ค่ะให้ b มาเป็น12ให้ c มาเป็น13 c เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากแล้วก็ให้หา a ค่ะเราสามารถเขียนสมการความสัมพันธ์ได้ว่า13กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b ก็คือ12กำลังสอง13กำลังสองได้169เท่ากับ a กำลังสองบวกอะไรลูก144นะคะใครฟังก็สามารถช่วยครูตอบได้นะถึงแม้ว่าจะเป็นการตอบกับวิดีโอก็ได้ไม่เป็นไร อันนี้ย้ายมาลบจ้ะ169ลบ144เท่ากับ a กำลังสองเพราะฉะนั้น2ตัวนี้ลบกันค่ะได้25เลขดีงามอีกแล้ว อะไรคูณกัน2ตัวได้25 5ค่ะ เพราะฉะนั้นตอบเลย a เท่ากับ5และข้อสุดท้ายของเราให้มาด้าน b คือ40ด้าน c คือ41หาด้าน a อีกแล้วจ้ะเพราะฉะนั้นเขียนสมการความสัมพันธ์ได้ว่า41ยกกำลังสองเท่ากับ40ขออภัยค่ะครูจะเอาเรียงตาม ตัวแปรมันเนาะก็จะเป็น a กำลังสองบวกกับ40กำลังสองทีนี้41กำลังสองได้ 1,681 เท่ากับ a กำลังสองบวก40กำลังสองได้ 1,600 ย้ายไปลบค่ะ เท่ากับ a กำลังสองเพราะฉะนั้นลบกันได้81ข้อหลังๆดูเลขแบบง่ายเนอะ เพราะฉะนั้น a กำลังสองอะไรยกกำลังสองคือคูณกัน2ตัวได้81 9ค่ะ โอเค เพราะฉะนั้นทำไมกลายเป็นว่าข้อ8 9 10เลขหาง่ายจัง ตัวที่น่าจะมีปัญหานะสำหรับแบบฝึกหัดนี้นะคะก็คือน่าจะเป็นข้อ5กับข้อ7นะคะแต่ว่าส่วนใหญ่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยประมาณ 80% เนี่ยก็ทำได้นะคะเพราะฉะนั้นอยากให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในไม่ว่าจะเป็นการ เป็นคลิปที่เป็นคลิปสอนนะคะหรือว่าจะเป็นการเฉลยการบ้านแบบนี้นะคะได้ในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนนะคะบ๊ายบาย